ชาวเน็ตขนลุก การ์ตูนดังในอดีต มาก่อนกาลมีฉากยานดำน้ำดูซากเรือใต้ทะเล จากกรณีข่าวใหญ่กับการหายไปของเรือดำน้ำไททันหลังจัดทัวร์สำรวจซากเรือไททานิกที่โด่งดัง ก่อนขาดการติดต่อไปตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาท้องถิ่นประเทศไทย ต่อมามีรายงานว่า เดวิดเมียน ผู้เชี่ยวชาญด้านการกู้ภัยและเป็นเพื่อนของผู้โดยสารสอง คนในเรือดำน้ำไททันยืนยันหลังเห็นภาพของหน่วยยามฝั่งสหรัฐว่า เศษซากชิ้นส่วนที่ถูกพบใกล้ซากเรือไททานิกนั้น เป็นชิ้นส่วนบังคับลงจอดและส่วนท้ายของเรือดำน้ำไททัน ล่าสุด เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างมากบนโลกออนไลน์ เมื่อชาวโซเชียลทั้งต่างชาติและไทยต่างพูดถึงประเด็น เดอะซิมสัน รายการการ์ตูนซิทคอมในสหรัฐอเมริกาที่สร้างโดยแมตต์เกรนิงสำหรับบริษัท Fox Broadcasting ผ่านตัวละครในครอบครัวคือโฮเมอร์ มาร์จ บาร์ต ลิซาและแม็กกี้ซึ่งมีเนื้อเรื่องตลกเสียดสีวิถีชีวิตชนชั้นกลางของชาวอเมริกัน เริ่มฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แต่ที่ชาวเน็ตต่างพูดว่าเป็นการ์ตูนที่มาก่อนกาลก็คือ ในการ์ตูนเรื่องนี้มีฉากตอนหนึ่งในเรื่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับยานดำน้ำ ที่ลงไปดูซากเรืออับปางก้นมหาสมุทรก่อนยานดำน้ำดังกล่าวจะเกิดอุบัติเหตุคล้ายกัน ซึ่งตรงกับเหตุเรือไททันอย่างเหลือเชื่อ ทั้งนี้นี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เดอะซิมสันทำนายอนาคตไว้ได้อย่างถูกต้อง เพราะตอนที่ออกอากาศในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ บาร์ตนอนป่วยซมอยู่บนเตียงขณะที่แม่ของเขาแนะนำให้อ่านหนังสือที่มีชื่อ อาว่า Curious George and the Ebola Virus ในหนังสือเล่มนั้นกล่าวไว้ว่าไอ้เจ้าอีโบลานี่แหละที่จะฆ่าชีวิตคนเป็นพัน และก็เกิดอีโบลาขึ้นจริงๆในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีตอนหนึ่งของเดอะซิมสันที่เขียนไว้ว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี ก่อนที่ทรัมป์จะชนะการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งไม่ใช่แค่ทำนายถูกต้องแต่ทั้งฉาก ทั้งท่าทางของทรัมป์ยังเหมือนฉากในการ์ตูนแบบเป๊ะมาก